เชอรี่จัง
สวัสดีนะครับผมสวัสดี แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้เวลาออกเดินเล่นแล้วครับยามเย็น นะครับ พาออกเดินอีกวันนะครับ โอ้ ต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้อยู่ไหน ต้นไม้ประจำ เกาครับเกา เกาประจำนะครับผม วันนี้ขออนุญาตติดโซ่มานะครับผม ติดโซ่มาด้วยนะครับผมสถานการณ์ไม่น่าไว้ใจครับลม ลม ทำให้ช้างวอกแวกนะครับ ลม โอ้ แดดส่องแดดส่อง เฮ้ย ผ่านผ่านเลยครับผ่านเลยครับ ผ่านเลยครับผ่านเลย ผ่านเลยครับผม <laughs> ถูถูถู ถูจนเปลือกไม้ <laughs> ถอย ไปทางไหนอีกนะ เออเปลือกไม้ ขาดหรือมามามา ถูบริเวณเดียวๆเปลือกไม้แหว่งเลยนะครับ ถูไปถูมา กินข่อยครับผมใบข่อย ต้นข่อยใบข่อย กินข่อยครับกินข่อยบน โอ้ย รถใหญ่รถใหญ่ อืมเด็ดใบไผ่ ข้างบนก็ติดอันนี้เขานี่ โอเคสังสีเขาถึงพังลงมาได้ ล่างเลย นั่น กินกินกิน ไป ผมนะครับผม ผมก็อายครับ ชอบกิน ผมน้ำกัน เป็นขอล่าง โอ้โรงแรมเนาะ ลมแรงเหลือเกิน มากิน อยู่ ข้างๆศีรษะของเราครับ แปลงหญ้าของเรานู่นแปลงหญ้าของเรานะครับผม ลมพัด ยอดมะพร้าว ลมแรง เออ ของกินของ บอกเลยวันนี้ แจ่มใส วันนี้ต้อง ขออภัยนะครับวันนี้ขออนุญาตติดโซ่มาด้วยนะครับ ลมแรงครับ ลมแรงทางก็จะออกไปออกไปครับแรง ป้องกัน เออมา เออ ทั้งวันเลยนะครับเข้ามาแต่เมื่อคืนนะครับผม อ๋อตกใจนึกว่าจะหลุม เออ อ้าว เบิ้งเบิ้งกันเลย กินเด้อกินเด้ออู้ยานี่ไหล ติดกางเกง นี่ครับผมแปลงอ้อยของเรา แปลงหญ้าของเรานะครับของเชอรี่ เขียวแล้วนี่ใกล้จะได้กินแล้ว โอ้เอาแล้วนู่น ควายมา ได้เวลา ควายมา เชอรี่งง นั่นนั่นมานี่ ถอยไปไหนเนี่ย <laughs> แปลงหญ้าใกล้จะได้กินแล้วหลังปีใหม่ เขียวเลยนะครับผมอ้อย มาแล้วมา โอ้แดดส่อง มา ปล่อยกิน อ่า โอ้เดินไปนี่เจอ ติดกางเกงนี่อย่างนี้ แวะไปเรื่อยนะครับ แวะข้างทางไปเรื่อยเลย ดมหาหัวมันสำปะหลัง คนหาหัวมันสำปะหลังเจอไหม เอาได้ไหม ได้ไหม กลิ่น คุด คุด ได้ไหมได้กลิ่น ได้ไหม ไหน เออได้จริงหัวหนึ่ง ได้เฉยหัว เรดาร์ดีจมูกดีนะช้าง มันอยู่ใต้ดินยังเห็นขุดได้กลิ่น ขุด ขุดมัน เออ พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าขึ้นเด้ออย่าขึ้นเด้อค่ำแล้ว อย่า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 บนบน บนมวย สนใจหัวมันสำปะหลัง เนี่ย เอินขี่ซะ เอา ขี่กัดกัด อืม ตกใจเสียงอะไรตุ้มเมื่อกี้ โอ้โห ยิ่งลมด้วย หาแต่เรื่อง หาแต่เรื่อง ตุ้มวอกแวกวอกแวก ถอยรถไปก่อนถอย ถอยถอยดูถอยให้รถไปก่อน รอรอห้าห้าให้รถไปก่อน ถอยถอย ให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน ไป มาเข้ามา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ